สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะหัวช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ
แกงส้มสายบัวนะคะ ก็แม่รถก็ไปซื้อสายบัวมานะคะ นี่15 บาท แล้วก็ไปซื้อปลานิลมา ปลานิลก็ซื้อมา40 บาท2ตัวนะคะ แต่เราจะใช้ไม่หมดนะคะ แล้วก็จะมีนี่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
หก
น้ำพริกแกงส้มนะคะ
ใช่
ค่ะ เป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกแม่รถจะไปต้มเนื้อปลานะคะ ไปต้มปลาแบ่งมาต้มเอามาผสมกับ
ค่ะ
น้ำพริกแกงส้มนะ
ใช่ค่ะ
แล้ว แม่ครัวยุคใหม่หรือแม่ครัวคนที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ เราก็จะใช้เครื่องปั่นปั่นเนื้อปลาเลยค่ะทุกคนกับพริกแกงนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเราไปดูขั้นตอนแรกที่แม่รถจะทำเลยนะคะ
ค่ะดูเลย
ตอนนี้แม่รถต้มน้ำเดือดแล้วนะคะแม่รถก็จะเอาเนื้อปลาใส่ลงไป ต้มสัก2ชิ้นนะคะ เพื่อที่จะเอาเนื้อปลามาผสมกับ พริกแกงส้มนะคะโอเคถ้าต้มเนื้อปลาให้สุกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปแกะเนื้อปลากันค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้เนื้อปลานิลของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่รถก็จะแกะเอาเนื้อปลาขาวๆเนี่ยนะคะ ทุกคน
อืม
เอามาใส่ จริงๆเขาต้องใส่ครกนะคะ แต่ครกเรายัง
ไม่มี
ครกเรามีค่ะ แต่สากเราหายค่ะ
<laughs>
<laughs> เราก็จะมาใส่เครื่องปั่นนะคะ ก็จะแกะเนื้อเลย
นี่
เพื่อจะให้ทำให้น้ำแกงส้มของเราข้น นะคะข้นน่ากินมากขึ้นนะ โอเค ก็จะแกะไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะทุกคน
ใช่แล้วเราก็จะเอาไปปั่นกัน
ใช่ เราปั่นเบาๆนะคะ ไม่ต้องปั่นแรง
ค่ะ
ให้เนื้อแบบไม่ต้องละเอียดเกินไป โอเค
ใช
เนี่ยค่ะ
่
แกะเนื้อปลาขาวๆนี่เลย โอเค เดี๋ยวเราไปแกะให้เสร็จก่อนนะคะ
ค่ะ นี่นะคะเราก็แกะเนื้อปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ หลังจากแกะเสร็จแล้วนะคะ แม่รถก็จะ ตัดซองโรโบน้ำพริกแกงส้มของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
หน้าตาข้างในเดี๋ยวนี้นะคะทำอาหารสะดวกสบายนะคะ เพราะว่ามีเครื่องแกงเป็นซองๆให้เราเรียบร้อยแล้ว
ใช่ดูสิ
ก็ ของเขาก็จะเป็นน้ำๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่รถต้องเอาช้อนมาตักนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเอาช้อนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่นะคะ
อันนี้ก็คือพริกแกงส้มของโรโบนะคะ แม่รถตักไปแล้ว1 ช้อน
ใช่ค่ะโอ้กลิ่นแบบ
น่าจะได้ช้อนกว่าๆนะคะ ก็คือถ้าเราทำหม้อโตๆอะค่ะห่อเดียวไม่น่าพอ
ค่ะ กลิ่นแบบเผ็ดมากเลย
ใช่พริกแกงส้มนะคะก็จะมีกลิ่นเผ็ด เพราะว่าน่าจะได้ช้อนพูนๆนะคะ
ใช่
ก็คือถ้าใครทำเยอะก็คงต้อง2ซองนะคะ
อ่า
แต่อันนี้แม่รถทำไม่เยอะก็ซองเดียวพอดีนะคะ
ใช่
ทุกคน
ค่ะ
หลังจากนี้นะคะ กวาดให้หมดค่ะเสียดายของค่ะ
โอ้
ทุกคน เสียดายเนาะ เงินหายากตอนนี้เราต้องรู้จักใช้นะคะ หลังจากนี้เราก็คว่ำมาค่ะ
คว่ำเลย
แล้วเสร็จแล้วเราก็ จริงๆถ้ามีครกก็ปื๊ดเดียวก็ได้แล้วนะคะทุกคน แต่อันนี้
ใช่ค่ะ
แม่รถหาสากไม่เจอนะคะ แล้วเราก็ปั่นเบาๆ
<laughs> นี่นะคะ นี่นะคะแบบนี้เลย
นี่เอาแค่นี้นะคะ เราไม่ได้เพราะว่ามันทุก เนื้อปลามันสุกแล้วมันจะละเอียดง่ายนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแม่รถเปิดให้ดูข้างในนะคะ แป๊บนึงนะคะเปิดยากนิดนึง
ใช่เพราะมันแน่นนะคะ
มันโดดค่ะ เพราะว่า โอเค นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวแม่เราก็จะเขี่ยจากตรงนี้
เขี่ยจากฝาค่ะ
จากโถปั่นเนี่ยค่ะเอามารวมกันไว้นะคะ
ใช่เพราะมันติด
หลังจากนี้แม่รถก็จะไปตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปแม่รถจะตั้งน้ำแล้วนะคะ เตรียมจะทำแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้ เนี่ยค่ะทุกคน ตอนนี้เราได้พริกแกงส้มกับเนื้อปลานิลของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
ว้าวแบบนี้
ต่อไปแม่รถก็จะไปตั้งน้ำค่ะ ไปดูแม่รถตั้งน้ำกันค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ น้ำก็เดือดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่รถจะใส่ น้ำพริกแกงส้มเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย โอเค เราก็จะใส่ให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ แม่รถก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปแม่รถก็จะใส่เนื้อปลานะคะ ตอนนี้น้ำกำลังเดือดเลย ใส่เนื้อปลากันค่ะ โอเค ใส่ลงไปเลย หลังจากนี้แม่รถจะไม่คนนะคะ ก็จะปิดฝาเลย พอเนื้อปลาเริ่มจะสุกนะคะ เดี๋ยวแม่รถก็จะใส่สายบัวเลยค่ะ โอเค ค่ะ ใส่สายบัวลงไปนะคะ เดี๋ยวพอทุกอย่างสุกดีเราจะมาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติต้องปรุงเพิ่มไหมนะคะ อันนี้เราใส่สายบัวลงไปให้เสร็จเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่ผงชูรสเลย ตะกี้แม่รสชิมแล้วนะคะ รสชาติที่มามันจืดนะคะ เราต้องปรุงเพิ่มค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่น้ำมะขาม ใส่น้ำปลานะคะ โอเคแล้วเหลือน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ นะคะ ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอพี่ใบเตยชิมนะคะทุกคน กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ใบเตยก็จะมาลองชิมแกงส้ม สายบัว ปลานิลนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ ทุกคนเห็นที่คอพี่เตย
เป็นไงบอกน้องด้วยนะ
เห็นที่คอพี่ใบเตยไหมคะน้องใบตองเป็นพี่เตยเป็นอะไรคะที่คอ
ใช่ ตกหมอน
ตกหมอนแล้วพี่น้องใบตองเป็นอะไรคะหน้าตาหนู
ยุงกัด
ยุงกัดเต็มเลย ส่วนพี่ใบเตยก็ตกหมอนนะคะค่ะมาดูพี่เตยชิมกันค่ะ
ค่ะ มา เป็นไง
อืม
ใช้ได้
ก็เย็นแล้วแต่ว่ารสชาติมันอร่อยนะ
อร่อยไหม นี่นะคะ ก็คืออันนี้ก็ง่ายๆเองนะคะ เราใช้น้ำพริกแกงสำเร็จรูปนะคะ น้ำพริกแกงส้มสำเร็จรูป
อร่อยอร่อยอร่อย
ใช้ได้เนาะ สะดวกสบายไม่ต้องมานั่งโขลกพริกแกงเอง โอเคค่ะ
ใช่
อย่างนี้เราไปก่อนเนาะ พี่เตยจะต้องกินข้าวแล้ว
มากมากเลยกรอบกรอบแล้วก็
ใช่
รสชาติ
ใช่ สายบัวมันจะดูดน้ำแกงส้มได้ดีกว่าผักอย่างอื่นนะคะ โอเคค่ะ พี่เตย น้องใบตองจบคลิปให้พี่เตยหน่อยค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราไปต่อกับพี่ใบเตยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย